ครับ ENTANEER Channel นะครับตอน พี่แหลมนะครับพี่วิศรัตน์เอี่ยมประชา เรื่องของรายการที่เราเกิดขึ้นตอนนี้มีหลาย episode เนาะ
ใช่ครับ
ครับเราก็คุยกันมาเรียกว่า ผมไม่แน่ใจว่ากี่ตอนแล้วนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยพี่แหลมเป็นสปอนเซอร์ของสมาคม
กี่ตอนแล้ว ใช่ครับ
อย่างเป็นทางการนะครับเราก็เรียกว่าเชิญ พี่แหลมมาไม่ใช่เฉพาะกิจการของพี่แหลมเท่านั้นเราก็เรียกว่าได้มาคุยเรื่องชีวิตของพี่แหลมนะครับแล้วก็เรื่องอะไรต่างๆมากมายที่ น้องๆสมัยรุ่นผมเนี่ยผมก็ถือว่าพี่แหลมเป็นไอดอลนะครับสมัยรุ่นน้องๆก็อาจจะไม่รู้จักพี่แหลมก็ได้มีโอกาสได้ความรู้จากพี่แหลมด้วยนะครับ ซึ่ง จริงๆก็จะบอกว่าสำหรับ ท่านอื่น สมาชิก ENTANEER ที่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เป็นทางการของสมาคมเนี่ยก็สามารถมาออกรายการแบบนี้ได้
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าเราอาจจะคิดค่าใช้จ่ายบ้างนะครับเพื่อมาบำรุงสถานีของเรา
ครับ ครับ
นะครับก็ติดต่อมาที่สมาคมได้นะครับ
ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆ engineer ของเราด้วยในการที่เรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์
ใช่ครับครับ ครับครับ ครับครับครับ
นะเอาไปใช้ประโยชน์ได้
ครับวันนี้เราก็มาต่อกับพี่แหลมเรื่องของ
ครับ
G Park ครับพี่
ครับ
ครับ
หลังจากที่พี่ได้โครงการแรกเป็นโครงการที่
เปาโล
เปาโล
โชคชัย4
ครับ
โชคชัยสี่
โรงพยาบาลเปาโลโชคชัย4ให้โอกาสเรา
ครับ
คุณหมอถามว่าเนี่ยเรามีที่แค่ประมาณ100ตารางวาเนี่ย
ครับ
แต่เรามีความต้องการที่จอดรถ100คัน
ครับ
เราบอกว่า ทำได้
อืม
คือการสร้างที่จอดรถด้วยอาคารคอนกรีตในพื้นที่แค่ประมาณ100วาเนี่ย
ครับ
จอด100คันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันจะติดเรื่องความสูง
อืม
23 เมตรแล้ว setback นู่นนี่นั่นกฎหมาย
อืม
ที่ว่ากันด้วยอาคารจอดรถ
ครับ
ซึ่งเคลื่อนย้ายรถด้วยเครื่องจักรกลเนี่ย
อืม
มันตอบโจทย์ตรงนี้ได้
อืม
แต่อาคารจอดรถธรรมดาเนี่ยไม่สามารถทำได้
ทำไม่ได้ครับ
นั่นมันเป็นโอกาสของเราแล้วก็คุณหมอให้โอกาสเราแล้วก็ มันถูกสตังค์ด้วย
อืม
คำว่าถูกสตังค์เนี่ยที่จอดรถเนี่ยมันต้องคิดอย่างนี้ก่อนว่าเราต้องการ100คัน
ครับ
พื้นที่ที่จอดรถเนี่ยคือ35ตารางเมตร
ครับ
ต่อคัน การสร้างอาคารจอดรถด้วยคอนกรีตเนี่ย
ครับ ครับ
เราเรียก conventional parking เนี่ย100คูณด้วย35คูณค่าก่อสร้างประมาณสักเอา10,000 บาทก็ได้
ครับ
เอาแค่10,000 บาทพอ
อืม
ต่อตารางเมตร
อืม
100คูณ35คูณด้วย10,000 บาทมันจะออกมาประมาณ35 ล้าน
อืม
35 ล้าน
ครับ
ครับ
Mechanic parking คิดง่ายกว่านั้นเลยก็คือเอาที่จอดรถ100คันคูณด้วย300,000เลย
อืม
เสร็จเลย30 ล้าน
อืม
เฮ้ยมันถูกกว่านี่หว่า
อืม
แล้วมันจอดได้อะ
ครับ
อืมอืม
มันก็เลยเกิด
อืม
Mechanic Parking ต้องไปแก้ปัญหาตรงนี้
ครับ
ว่าคุณจอดไม่ได้แล้วใช่ไหมถ้าคุณจอดได้คุณไปจอดของคุณเหมือนเดิมคุณอยากทำไงก็ทำเพราะคุณไม่ต้องมีค่าบำรุงรักษาซึ่งเป็นค่าดูแลเรื่องเครื่องจักรเครื่องกล
ครับ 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 คือไม่ได้ถูกกว่าอย่างเดียวคือถ้าไม่ใช้ระบบนี้
ครับ
มันสร้างไม่ได้
มันสร้างไม่ได้เพราะมันจะวนขึ้นยังไงยังนึกไม่ออก
มันสร้างไม่ได้ มันวนไม่ได้มันวนไม่ได้
อ่า
Mechanic Parking จึงเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้
ครับ ครับ
นั้นหลายๆโครงการก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
ผมอยากจะไม่ได้คุยเรื่องแค่ที่จอดรถ
ครับ
แต่ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าการที่เราไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันแก้ปัญหา pain point ที่คุณพูดได้เนี่ย
ครับ
มันคือการทำงานให้ลูกค้ารู้สึกว่า มันแก้ได้ว่ะ
ครับ
อืม
มันไปได้นี่คุณไปแก้ปัญหาให้เขา
ตอบโจทย์นะฮะ
ตอบโจทย์อ่ะ
ตอบโจทย์
ครับ
คุณไป
เขา
ครับ
แก้ปัญหาให้เขาได้แล้วเขารู้สึกว่า มันทำได้นี่
ครับ
แล้วเขาก็จะขอบคุณคุณนะ
ครับ
ไม่ใช่แค่จ่ายตังค์คุณอย่างเดียวนะ
ครับ
เขาจะให้คำขอบคุณมาด้วย
ครับ
นั่นคือสิ่งที่เราพยายามที่จะสร้างเรื่องนี้
ครับ
เนื่องจากว่าเครื่องจักรเครื่องกลเนี่ยมันเป็นงานที่ต้องมีการบำรุงรักษา มันก็จะเป็นอาชีพที่ต่อเนื่องไปด้วย
อืม
นั่นคือสิ่งที่ผมลองมองว่าโอเคถ้าธุรกิจนี้มันไปได้มันก็คือแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้
ครับ ครับ
อืม
แล้วมันก็มีวอลลุ่ม
ครับ
พอที่จะไปคุยกับยมบาลได้ว่ามันเกิน100 ล้านแล้วนะครับ มันเกินแล้วครับมันเกินแล้วเพราะว่าเราคูณคูณคูณเข้าไปเนี่ย
ครับครับ ครับ
มีอยู่ปีหนึ่งประมาณสักปีไหนวะปี 4ไอ้ปี6
ครับ
61มั้ง
ครับ
62อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ผมมียอดขายตั้ง400กว่าล้าน
อืม
ผมก็งงมากเลยผมก็อยากจะบอกว่าโอ้มันทำได้นี่นะมันทำได้
อืม ครับ
โอเคเราก็อยากจะบอกว่าถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเกินอย่างที่เราว่าเนี่ยนะ
ครับ
มันก็สามารถทำได้
ครับ
เพียงแต่ว่าวันนี้เราต้องมองว่าโอเคมันมีโอกาสอยู่ตรงไหนอย่างไรจริงๆมันมีโอกาสอยู่ตลอดเวลาแหละเพียงแต่ว่าเราจะหยิบมาใช้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ
ครับ
ครับครับ
ครับ
การที่เราไปเริ่มต้นที่จีนก็ ทำให้เราขายง่ายขึ้นแต่การที่จะ develop เรื่องของตัวคุณภาพ
ครับ
เราก็ต้องมองว่ามันมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหม
อืม
ครับ
คนไทยรักเกาหลี
อืม
ชอบเป็นซีรีส์เกาหลีกันชอบสาวๆก็แต่งหน้าแต่งตานะดาราเกาหลีก็นิยม
อืมอืม ครับ อืมอืม ครับครับ
เขาไปเอาเครื่องจักรเกาหลีมาขายเฮ้ยขายดีขายได้
อืม
อืมครับ
แต่คุณภาพก็ยังไม่เทียบชั้นกับญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นครับ
อืม
จริงๆเนี่ย คนเรียนเครื่องกลอย่างผมต้องรักเยอรมัน
อืม
ต้องไปยุโรปต้องไปเยอรมัน
อืม
ครับ
แต่เยอรมันแพงมาก
แพงจริง
ผมไปแล้วผมดูแล้วเครื่องจักรมันโอเคเลย
ยืนยันว่าแพงจริง
มันคือสุดยอดมันคือสุดยอดของ
<laughs> ครับ
mechanic จริงๆนั่นคือเยอรมันนั่นคือสิ่งที่เราตั้งใจแต่วันนี้เรายังรู้สึกว่ามันไกลเกินไป
ครับ ครับ ครับ
กับสิ่งที่คนไทยจะเอาเข้ามา
ครับครับ
เขาถามเราเหมือนกันคนเยอรมันถามว่าคนไทยจะใช้เหรอ
ครับ
มันแพงนะ
ครับ
เราก็บอกเราขอรู้มันแพงแค่ไหนวะ
ครับ
โอ้แพงจริง
แพงจริงครับ
แพงจริงแพงจริงเราคุยกัน 300,000 400,000 เนี่ยเยอรมันคุย 900,000 ต่อช่องต่อพาเลท
ครับ ครับ
ครับ
แต่ความเหนือชั้นของเครื่องจักรเยอรมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคมันแพง
ครับ
แต่เชื่อไหมวันนี้เราไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น
ครับ
ครับ
เราคนไทยเราวิศวกรไทยน้องๆเราที่จบมาอยู่กับผมหลายคนเนี่ยนะตั้งแต่ซีรีส์3ซีรีส์4ที่คุณเรียกกันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เฮ้ยหลายคนเก่ง
ครับ
แล้วเราเองพัฒนา
ครับ
ขึ้นมาตอนนี้เรา develop เครื่องจักรเราไม่ได้คุยเรื่องเครื่องจักรจีนแล้วนะเราไม่ได้คุยเรื่องจักรเกาหลีนะเรากำลังคุยระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่น
ครับ
ครับ
เรากำลังมีเครื่องจักรไทย
ครับ
ครับ
ซึ่งมันคือตัวที่ จะไปเทียบชั้นเยอรมันได้ในอนาคต
อืม
ซึ่งผมมองว่าไม่ไกลเกินฝันหรอก
อืม ครับ
ผมว่าผมจะสั่งส่งเครื่องจักรผมไปขายเกาหลีส่งเครื่องจักรผมไปขายญี่ปุ่นส่งเครื่องจักรเราไปขายเยอรมันได้
ครับ คือเรียกว่าพี่เนี่ยไปดูเยอรมันเพื่อที่จะดูว่า
ใช่ ดู benchmark ว่าถ้ากูจะไปตรงเนี้ยกูจะทำยังไง
มัน ครับ ครับ
คือถ้าเราคนไทยเราคิดกันแค่นี้บอกเอ้ยเอาแค่เนี้ย
ครับ
ไม่ใช่มั้ง
ครับ
ไม่งั้นมันจะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เรียนมาทำไม
ครับ
วิศวะเชียงใหม่ถ้าทำได้แค่นี้ก็นะ
ครับ ครับ
เหมือนที่อื่นอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่เราอยากจะทำอะไรให้มันเหนือกว่า
ครับ
แล้วเราลองทำแล้วด้วย
ครับ
เรากำลังจดนวัตกรรมแล้วด้วยเราทำนู่นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เราก็เลยคิดว่าไอ้สิ่งที่เราทำวันนี้ มันคือสิ่งที่เรากำลังจะทำให้กับวงการวิศวะ ในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
ได้เห็น ซึ่งก็น่าภูมิใจว่าตอนนี้เราได้งานที่สภาวิศวกร
ครับ
ครับ
ซึ่งประกวดราคาไปเสร็จเมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วนี่เอง
ครับ
ก็สภาวิศวกรก็เลือก G-Park
ครับ
เพื่อทำ Mechanic Parking ให้กับวิศวกรสภาวิศวกรหลังใหม่
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งก็คงจะแล้วเสร็จประมาณสักต้นปีหน้า
ครับ
นะครับซึ่งก็ทำงานกับพี่จิว SMC
SMC ครับ
ใช่ใช่
ใช่
ครับ
ก็ทำให้เรา มีความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นว่า
เดี๋ยวผมอยากได้
เราใช้เครื่องจักรที่ดี
อีกตอนหนึ่ง สำหรับเรื่องสภาวิศวกรเนี่ย
ครับ
นะครับเพราะว่าผมจะต่อเข้าไปเรื่องของ connection นะครับของพี่น้อง ENTANEER นะครับรวมทั้งเรื่องของ
ครับ ครับ สมาคม
ชีวิตของพี่ แหลม
ครับ
ตอนที่ต้องเข้ามาทำงานเป็นนายกสมาคมนักศึกษาเก่า
ครับ ครับ
ครับ
คณะวิศวกรรมศาสตร์ในเชียงใหม่นะครับก็เรียกว่า มาถึงเรียกว่า ใกล้ปัจฉิมบทนะครับใกล้ปัจฉิมบทนะครับก็ มาติดตามกันในตอนท้ายๆซึ่งจะเป็นบทสรุปของ ชีวิตพี่แหลมนะครับครับติดตามตอนหน้าครับ